หลงนะไม่ใช่รักนะครับ หลงเนี่ยนะครับเป็นน้ำมันของความรัก ซึ่งคุณต้องกระชากมันขึ้นมานะครับ แล้วพออยู่กันไปอยู่กันไปสักพักหนึ่งนะครับ พอรักกันมันก็จะเรียกผูกพันผูกพันแต่คุณก็ต้องเขาเรียกว่าสร้างเรื่องฉากหรืออะไรให้มันความหลงเกิดขึ้นเรื่อยๆ และชีวิตมันถึงจะครบสมบูรณ์ ดังนั้นนะครับ คนเราอย่างที่บอกนะครับ คนเราจะไม่หลงอะไรที่เป็นของตายนะ ดังนั้นคุณอย่าทำตัวเป็นของตายถ้าคุณเป็นนั่งกรีดเขารักเขาอะไรเขาสุดหัวใจเราจะไม่หลงอะไรแบบนี้นะเรารู้สึกว่ามันก็โอเคเรื่องมึง ดังนั้นนะครับ ต้องหัด 1 เว้นระยะให้เป็น 2 ต้องรู้จักเขาเรียกว่าสร้างนะฮะ new hope คนอาจจะแบบเคยมีอะไรกันแล้วเขาจะหลงเหรอเฮ้ยมีคุณต้องสร้างเขาเรียกว่า hope หรือว่าความหวังครั้งใหม่ มันอาจจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว อาจจะเป็นเรื่องของความสนุกสนานในชีวิต หรือเป็นเรื่องของเป้าหมายใหม่อะไรที่คุณเซตขึ้นมาร่วมกันที่สร้างภาพขึ้นมาว่าเราสองคนจะไปอยู่จุดๆนั้นอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดเขามีภาพนี้เขาจะรู้สึกว่าแบบเขาอยากจะไปกับคุณนะฮะและระหว่างทางก็ต้องมี positive energy อะไรแบบนี้ยัดเข้าไปด้วย คุณลองมาเรียนคอร์สชื่อหลงดีกว่านะครับ อันนี้มันจะเป็น dark psychology หรือว่าเป็นจิตวิทยาสายแบบมืดๆนิดๆนะครับ มันจะไม่พูดถึงความรักความผูกพันขนาดนั้นทำให้คุณเป็นแม่เหล็กทำยังไงทำให้คุณดึงดูดทำยังไงให้เขารู้สึกว่าแบบคุณเป็นที่หมายปองทำยังไงให้รู้สึกว่าแบบเกือบได้แต่ไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะวิ่งตามคุณหัวปักหัวปั๊มเลยสนใจทักมาครับ